ไปยังไง
ใช่แล้ว
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการประกอบเครื่องพ่นปุ๋ย 26 ลิตรนะครับ เมื่อวานเราทำการประกอบตัว 20 ลิตรไปแล้ว อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีเหมือนกันเลยครับจะอธิบายอีกรอบก็จะมีตัวต่อนะครับ ที่เป็นตัวของพ่นปุ๋ยนะครับ นี่ แล้วตัวต่อน้ำยานะครับสายยางต่อน้ำยา แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ กระป๋องผสมน้ำมันนะครับ กรวยแล้วก็ตัวปิดนะครับ เราก็จะอธิบายฟังก์ชันคร่าวๆให้ฟังนะครับ ก็เหมือนกันเลย ตัวนี้ตัวถังใส่ปุ๋ยนะครับ หรือว่าถังใส่น้ำยานะครับ ถังน้ำมัน นะครับมีตัวกรอง ลานสตาร์ทเป็นแบบลานเบานะฮะ ดูได้เลยคาร์บูเรเตอร์เป็นแบบลูกลอยนะครับ นี่แล้วตัว นี้จะเป็นตัวบังคับลิ้นเปิดปิดที่อยู่ในถังตัวนี้นะครับ ตรงกลาง อันนี้เปิดเยอะอันนี้เปิดน้อยอันนี้ปิดนะครับ ส่วนคันโยกอีกอันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นคันเร่งนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยว ประกอบให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ประกอบจากอันใหญ่ที่สุดนะครับ เราแคมรัดออกมา ในชุดจะมีแคมรัดอยู่3ตัว นี้ ต้องใช้ วาล์ว เปิดปิดน้ำยานะครับ สายต่อน้ำยา แล้วก็ ฝาต่อน้ำยานะครับ ที่จะใช้การหนึ่งก็คือ ไขควงปากแบนนะครับ อันแรกเราต่ออันใหญ่ที่สุดนะครับ ตัวนี้เป็นข้ออ่อน ใส่เข้าไปตรงนี้ แบบนี้นะครับ แล้วก็ยัด เข้าไปเลยปึ๊บง่ายๆอย่างนี้แหละ แล้วก็ขันให้แน่นนะครับ ตามเข็มนาฬิกา เรียบร้อยได้เลย ต่อไปนะครับ อีกตัวนี้ นะครับ ต่อกับอันนี้ เราจะใช้ แคมตัวที่2นะครับ ขนาด ใหญ่ขึ้นมานิดนึงเล็กลงมานิดนึงนะครับ ต่อประกบกับตัวนี้ เป็นแบบนี้ จะใส่เข้ากับ ตัวต่ออีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ โอ้ยโอ้ย ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะใส่ มือจับนะครับเราก็จะขันน็อตออก2ตัวนะครับ ขันไม่ต้องสุดนะครับ เพราะเราจะใส่ ประมาณนี้ ถนัดประมาณไหนก็ปรับไปตรงนั้นได้เลยนะครับอันนี้เราก็สามารถปรับ ขึ้นปรับลงได้ เสร็จแล้วเราก็หมุน ข้างบนแล้วก็หมุนข้างล่าง แล้วล็อกตำแหน่งครับ แล้วก็ล็อกตัวนี้ตัวนี้จะมีเขี้ยวนะครับแล้วก็มีล็อกอยู่ตรงนี้ ดันเข้าไปแล้วก็หมุน เสร็จแล้ว เป็นประมาณนี้ ตัวสุดท้ายนะครับ เราใส่เข้าไปในตรงนี้ก่อน เรายัดเข้าไปเลย เราใช้ไขควงหมุน เรียบร้อยครับต่อไปเราก็จะต่อสายเดินน้ำยานะครับ เอาไว้สำหรับพ่นยา ก็เสียบเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับสายยางจะมีตัวสั้นตัวยาวนะครับเราใส่ ตัวยาว หันอ้อมนี่เลย เอามาใส่ด้านนี้ นะครับ ง่ายๆแบบนี้แหละ ก็ด้านหนึ่งก็เสียบเข้าไปเลยครับ หรือมันคนละฝั่ง เหมือนกันใช่ไหมทำไมนี้มันใหญ่กว่าวะ แล้วเราจะมาต่อตรงนี้นะครับแต่ว่าเราต้องเปลี่ยนเป็นหัวน้ำยาก่อนนะครับ ในนี้มีโอลิง ก็ออกมาครับเราได้โอลิงออกมา ใส่เข้าไปใส่แทนนะครับ ก็เสียบแทนไปได้เลย เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็เติมน้ำมันนะครับ ส่วนวิธีการผสมน้ำมันนะครับผม
ครึ่งลิตร
โอเคครึ่งถังนะครับครึ่งถังน้ำมันนะครับจะใส่ออโต้ลูปอยู่ประมาณครึ่งฝานะครับแต่ว่าถ้าเติมประมาณถึงตรงนี้นะครับจะใส่ ถ้าเติมเต็มเนี่ยเต็มถึงตรงนี้นะครับจะใส่ออโต้ลูป1ฝาพอดีครับอันนี้ผมผสมไปเรียบร้อยแล้ว ของที่เหลือจากเมื่อวานนะครับ ถังเดียวไม่รวมด้วย โอเคใส่ไปประมาณเท่านี้ครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดู เดี๋ยวมาดูกันว่าลานเบาจริงหรือเปล่านะครับ นี่ผมปรับคันเร่งไว้ที่เบอร์5นะครับ หรือว่าเบอร์4ก็ได้นะ ปรับไปกลางๆก่อนนะครับแล้วก็ ดึงสตาร์ท สบาย อันนี้ยังไม่เพิ่มเลยนะอันนี้น่าจะ อันนี้เปิดอยู่เบอร์อะไรอ่ะ
เบอร์ 4
เบอร์4นะเดี๋ยวผมปรับเพิ่มความเร็ว ก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าใครสนใจนะครับก็เดี๋ยว หาซื้อได้ตามแพลตฟอร์มทั่วไปนะครับหรือว่าเดี๋ยวเอาลิงก์ทิ้งไว้ให้ข้างล่างนี้เลยนะครับ